กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอิทธิพล คุณปลื้ม ท่านผู้มีเกียรติ และท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
กราบเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ดิฉันรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือที่ระลึก สดุดีพระเกียรติคุณ ฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และในโอกาสที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทูลเกล้าถวาย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้ คณะวิทยาการเรียนรู้ และศึกษาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กราบทูลทราบฝ่าพระบาทเกล้ากระหม่อมนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมขอประทานพระวโรกาสถวายพระพรในมงคลสมัยฉลองพระชนมายุแปดรอบของฝ่าพระบาทเกล้ากระหม่อมทั้งหลายรู้สึกซาบซึ้งในพระกรุณานุคุณของฝ่าพระบาทอย่างสูงยิ่งพระจริยวัตรพระวิสัยทัศน์และพระคุณานุกิจที่ได้ยังตานุหิตประโยชน์แก่บวรพระพุทธศาสนาและพุทธบริษัทอย่างไพศาล
ปวงข้าพระบาท อาเศียรวาทสังฆราชามังคลานุสรณ์ เจริญพระชนมาสถาวร เก้าสิบหกพัดขจายขจรคณานุคุณ ขอพระองค์ทรงพุทธวิสุทธิ ทรงสิริธรรมคุณจรูญสมัย พระชนยืนชื่นพระหฤทัยสำราญในพุทธิมรรคอนักเทิน
ขอขอบพระคุณผู้ถ่ายทอดบทอาศิรวาทและผู้บรรเลงดนตรีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ และโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ประพันธ์บทเพลงนี้ขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ และถ่ายทอดพระการุณที่ทรงมีต่อคนไทยทุกคน โดยใช้ชื่อเพลงว่า เมื่อฟ้ามาโปรด
เมื่อใดที่ฟ้า มาโปรด ความโลกก็ลงหายไป สัมผัสรักและความห่วงใย มอบให้ด้วยแรงศรัทธา เมื่อฟ้า โปรด ด้วยรสพระธรรมนำพา ส่งสิทธิสมาธิปัญญา ส่งวิชาพระสุนนิรันดร์
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ธรรมราชา เป็นหนึ่งในแนวคิดด้านการเมืองการปกครอง ซึ่งผูกพันกับสังคมไทยมาอย่างช้านาน
สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ท่าน ทรงมีเมตตาแก่เด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง
แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาที่ทรงมีต่อบุคลากรมหาวิทยาลัยทุกหมู่เหล่า และบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป
อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงหลักธรรม ทางพุทธศาสนา เข้ากับการรณรงค์การงดดื่มสุรา ในวันงดดื่มสุราแห่งชาติอย่างสอดคล้อง เพื่อโน้มน้าวให้พุทธศาสนิกชน ตลอดจนบุคคลทั่วไปได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม
สมเด็จพระอุปัชฌาย์ในความทรงจำของข้าพเจ้า เป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพรอัมพโร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระนิพนธ์เรื่องนี้เป็นภาคที่หนึ่งของหนังสือสมเด็จพระอุปัชฌาย์ในความทรงจำของข้าพเจ้า
ทรงแสดงภาวะการนำผ่านพระคติธรรมที่ประทานเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ทั้งห้ารูปแบบตามแนวคิดเรื่องภาวะการนำการเปลี่ยนแปลงของแบสและอโวลิโอ
ทรงประทานพระคติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน อาทิ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา โดยพระองค์ทรงมุ่งเน้นให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตระหนักถึงพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ให้ตั้งอยู่กับการมีสติและความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตตามหลักหัวใจของศาสนาสามประการ
ขัตติยธรรมในพระดำรัสถวายพระพรของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ปรากฏพระวรคติธรรมอันสอดคล้องกับพระราชจริยาวัตรและพระคุณธรรมในนัยยะแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งนอกจากจะเป็นการสรรเสริญพระเกียรติคุณแห่งผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทั้งสามพระองค์แล้ว ยังเป็นเครื่องพึงยึดแก่อาณาประชาราษฎร์อีกประการหนึ่งด้วย
เมื่อใดที่ฟ้ามาโปรด ความโลภโกรธหลงหายไป สัมผัสรักและความห่วงใย มอบให้ด้วยใจศรัทธา เมื่อฟ้ามาโปรด ด้วยรถพระธรรมนำพา ส่องศีลสมาธิปัญญา ส่องวิชาพาสุขนิรันดร์
ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้บริหารจากกระทรวงวัฒนธรรม และสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านอธิการบดีและท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับมอบหนังสือ อัฏฐธรรมปริทัศน์ รวม แปด บทความ วิเคราะห์พระวรคติธรรม บริเวณด้านหน้าเวทีครับ ขอเชิญครับ หน่วยงานที่หนึ่ง วัดป่าชมพูพาน อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วัดโกเมศรัตนาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธ เพื่อสุขและสันติ โรงเรียนคอมมิวนิต้าอินคอนโทรลเพื่อคนตาบอด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ ขอเชิญคุณปิยนาถ โป๊ะบุญชื่น ผู้ช่วยผู้อำนวยการ และตัวแทนผู้พิการ เป็นผู้แทนรับมอบ โรงเรียนนูรูลอิสลามศึกษา ขอเรียนเชิญคุณสามารถปัตตานี วัดพระศรีนาคาธุรคาเทวี ขอเรียนเชิญคุณกันนลิน พนมสารนรินทร์ เป็นผู้แทนรับมอบ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีและทุกๆท่านนะครับ และลำดับต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้แล้วนะครับ อีกสักครู่น้องชินไดและน้องเชอแตมจะได้ถ่ายทอดบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่รอบ
ในความมืดมนยังมีแสงส่องมา เมื่อใดที่ฟ้ามาโปรด ความโลภก็ลองหายไป สัมผัสรักและความห่วงใย มอบให้ด้วยแรงศรัทธา เมื่อฟ้ามาโปรด ด้วยรถพระธรรมนำพาส่งศีลสมาธิปัญญา ส่องวิชาพระสุนนิรันดร์ เมื่อใดที่ฟ้ามาโปรด ความโลภก็ลองหายไป สัมผัสรักและความห่วงใย มอบให้ด้วยแรงศรัทธา เมื่อฟ้ามาโปรด ด้วยรถพระธรรมนำพาส่งศีลสมาธิปัญญา ส่องวิชาพระสุนนิรันดร์